ครับสวัสดีครับผมผม MasterPrame ครับผมและวันนี้ก็อยู่ในเกม Plants vs Zombies Neighborhood Defense เป็น episode ที่ ยี่สิบ ครับผม โอเค พูดเร็วไม่การเสียเวลาก่อนอื่นสำหรับใครที่มาดูอันนี้เป็นตอนแรกนะครับผมก็สามารถกดย้อนไปดูได้แต่ episode แรกที่ playlist ข้างบนนี้เลยครับผมเดี๋ยวกดไปดูได้เลยนะครับผมแล้วค่อยมาดูกันตรงนี้ต่อทีนึงนะต้องเล่าย้อนความว่าเราเล่นกันมาไกลมากๆมากเออโคตรแล้วแหละครับผม โคตรมากจะจบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเหลืออีกทั้งหมดเก้าด่านนะครับผมที่เราจะได้ลุยกันนะตอนนี้เราได้เคลียร์อีกประมาณสามด่านถ้วนซึ่งตอนที่แล้วเนี่ยต้องย้อนก่อนตอนที่แล้วเนี่ยเราได้ตัวของกลัวโคไดไปทอนัท แค่สองตัวเออแค่สองตัวแล้วก็ เราอยู่ใน stage ของพูนะครับผม มาเราลุยเลยตอนนี้เราอยู่ใน stage พูด่านที่สี่สิบสามนะครับผม เอาละเอาละเอาละย้อนความกันนิดเล็กน้อยหนึ่งเลยตัวตัวที่เราเจอเป็นตัวแรกตัวใหม่ตัวแรกก็คือไอ้นี่ solar panel ครับ solar panel มีความสามารถพิเศษคือ ดูดแสงได้ กับอีกตัวหนึ่งที่เราเจอก็คือตัวของ Rocket Zombie ตัวนี้เป็นตัวขี้พุ่งของเราเองครับผมฉายาขี้พุ่งนะครับสำหรับใครที่ งงขี้พุ่งคืออะไรก็สามารถย้อนดูตอนที่แล้วได้นะครับผมน่าจะตึงพอสมควรเพราะว่าเรามีสองตัวแต่ว่าตอนนี้เราเราเราได้ใช้แสงแล้วนี่เราเราเรามีตัว Twin Solver แล้วเราใช้ได้แล้ว ทีเนี้ยผมอยากได้โกโคไดไปช่วยด้วย เอาไปลองใช้ว่าเอาไปลองแล้วกันบอสนะ โอเคตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงเริ่มต้นเหมือนเดิมก็น่าจะสี่สองสี่ที่ผมพูดถึงไปตั้งแต่ตอนนู่นแล้ววิ flag เดียวเหรอ สวยสิงานนี้ โอเคเดี๋ยวขออนุญาต skip กันไปสักครู่หนึ่งครับเพราะว่าเราเดี๋ยวเซตแสงให้เสร็จก่อนเอามาเดี๋ยวเราลองโกโคไดกันนะครับผมมา ดูซิจะใช้ได้ไหมนะดูกัน ตอนนี้ก็ยิงทีนัดใช่ไหมหนึ่งโป๊ะ เฮ้ยเร็วอยู่เร็วอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ เหมือนพิวเตอร์ครับแต่ว่าความเร็วจะสูงนิดนึงคือตอนนั้นผมไม่แน่ใจหูฟังดังหรือหูผมไอ้นี่วะอันนี้เดี๋ยวนะเพลงมันดังชิบหายแล้วเดี๋ยวนะ กูปรับเดี๋ยวนะ ปรับต่ำแล้วเหรอเนี่ยโอเค อันนี้นอกเรื่องนะครับไม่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 เกี่ยวอะไรในเกมนะพอดีว่ารู้สึกว่าหูฟังมันได้นี่ไปหน่อย มาเดี๋ยวลองคุณสมบัติกัน ว่าบูบู แค่นี้เหรอ เฮ้ย damage ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคน่าต้องใช้ Repeater ดีกว่า หรือนี่เดียววะอ๋อต้องอยู่บนต้องอยู่บน นี่ บน lily pad อ่าโอ้โห กระจายน้ำกันไม่ถามสุขภาพกูเลยนะฮะ เฮ้ยกี่รอบแล้วเนี่ย อ่ากูได้เป็น สะเทินน้ำสะเทินบกครับผมอยู่ได้ทั้งบนดินอยู่ได้ทั้งบนน้ำอ้าวสวยสิ ลงไปเลยแต่เมื่อกี้เมื่อกี้ถ้าทุกคนสังเกตได้ก็คือ damage มันจะไม่ได้แบบ instant ขนาดนั้นครับคือ damage จะได้ประมาณแค่ครึ่งเดียวของ ครึ่งเดียวของซอมบี้ตัวหนึ่งอ่ะของซอมบี้ปกติตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยแรงนะยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ นะตัวโซล่ามาแล้วนะ จัดไปต้องวางแล้วว่ะ ดูดแล้วแหมวันด่านนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่วะแต่มันน่าจะนานอยู่นะ นี่ขนาด flag เดียวมันนานจังวะ รีบเลยแล้วกัน Buckethead ก็มากูก็เคลียร์ให้ เพราะไม่งั้นไอ้ตัวนี้นี่ก็จะโดนกินก่อนนะ เอาไป ช่างแม่งเลย โอเคนี่โดนแดกแล้ว สกัดก่อนสกัดก่อน ไม่ทันการ ไอ้เอ้ยกดผิด โอ้ จะไปกดสกัดไม่ทันนะฮะดันไปกดลงแพลนแทนนะเจริญพรญาติโยมนะครับ มาแล้วคิดพุ่งมาแล้ว เออเออ dead air ขออภัย dead air นะ คือ ไม่ค่อยอิทธิฤทธิ์อิทธิตัว กูโคไดไม่ค่อยไม่ค่อยเทพเท่าทวิตเตอร์ทวิตเตอร์กูอ่ะทวิตเตอร์ตัวทวิตเตอร์เนี่ย เอาไปกินหมดนะฮะ มาแรงแซงทางโค้งก็คือไอ้นี่เอาไม่อยู่นะ อ่ะ final wave แล้วครับ พุ่งมาแล้วโอ้โหอ่าคลิปพุ่งข้อเสียแล้วนะครับผมก็คือ ไอ้นี่มานี่คือลากไปทั้งกระดานเลยนะ เดี๋ยวนะลงน้ำได้ด้วยเหรอ logic เชี่ยเลยเนี่ย โซลาร์เซลล์เป็นไฟฟ้ามึงลงน้ำไม่ช็อตตายทั้งทั้งปางเลยเหรอ ฮะ What the เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวใหม่เหรอ ตัวเชี่ยเลยเนี่ยตัวเชี่ยเลยเนี่ยตัวใหม่มาแล้วต่อจากนาซีซัสอันนี้ครับเนี่ย Serious Melon What the ตัวอะไรเนี่ย You deal damage to zombie the closer to it ทำ damage กับตัวซอมบี้ที่อยู่ใกล้เหรอ มาดูสิ อุ้ย อ่าฮะ ตัวใหม่มาครับผม บอลลูนซอมบี้นะฮะ เอาละ แอนิเมชันมึงไอ้นี่มากเลยวะโอ้ภาพติดตา คือปกติเนี่ยลองเล่าก่อนไอ้ตัวเนี้ยก็มาจากภาคแรก มันมีตั้งแต่ภาคแรกบริจาคเป็นตัวบอลลูนซอมบี้เป็นตัวเหมือนตัวเด็กหน่อยครับ แต่ว่ารอบนี้มึงเอาแบบอย่างนี้เลยเหรอ มึงเกาะมาอย่างนี้เลยเหรอ ทีเนี้ยน่าจะตึงตรงนี้แหละครับหนึ่งก็คือมีลายกั้นอยู่ก็คือ ผมไม่สามารถไป วาง plant อะไรนอกเหนือจากตรงนั้นตรงนอกเหนือจากตรงอาณาเขตที่เขาให้ได้ สองก็คือเราไม่รู้ว่าอิตาลีตัวนี้เป็นยังไงบ้างไอตัวบอลลูนซอมบี้นะฮะเรามาลองดูกันแล้วกันนะ พื้นที่มีจำกัดยิ่งต้องใช้ตัวนี้เข้าใหญ่ฮะ ฟรีพีเตอร์ครับผม เดี๋ยวเราจะเอา Serious Melon ไปลองด้วยนะ แล้วก็ตัวโกโคไดผมจะไม่ไม่เอามาใช้อีกรอบแล้วนะ เพราะว่ารู้สึกว่ายังอิตาลีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เอาวอลนัทไปเสริมทัพอีกรอบหนึ่งไป ทอนัททอนัทไม่ใช่วอลนัทนะหวังว่าทอนัทจะช่วยกันตัวของบอลลูนซอมบี้ได้ อันนี้เดานะ เราเราเดาไม่ออกเลยว่ามันจะมาทรงไหนนะ อันนี้ก็โหดไป อะ อะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  ทำไมสาม flag ก็ใช่สาม flag จริงใช่ถูกต้องตามที่ผมพูดทั้งทุกประการคือ ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ แล้วอันนี้คือ อ่ะซีเรียสเดี๋ยวลอง Serious Melon ดูนะทำงานยังไง กลับมาที่ flag ก่อนทำไมสาม flag มันติดกันขนาดนั้นเลยอ่ะ ไม่เคยเห็น format นี้มาก่อนนะ เดี๋ยวดูสิ ฮะ อะ ซีเรียส ฮะ ฮะ What the อืม What the hell มึงโจมตีไงเนี่ย ก็คือมันจะโจมตีด้วยเสียง What the fuck เชี่ยเอฟเฟกต์อะไรวะเนี่ย ปกติผมเห็นแต่ไอตัว ไอพาร์ทบีสักอย่างชื่อพาร์ทบีมันอยู่ในตัวของมีนีออนมิกเทปโปรภาคสองครับ ไอตัวนั้นมันก็จะทำทรงเหมือนมันการบีดลงดินแล้วทำ damage แต่นี้คือมึงตะโกนเลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ อ่ะ จะพูดไงดี คุณคริสครับ เล่นอย่างนี้เลยเหรอ กูก็เหวอสิ เหวอสิ อะไรเนี่ย กูเจอซีเรียสเมล watermelon หรือมึงหรือมึงจะสู้ซีเรียสเบคอนกูอะ damage มี stun ด้วย อ๋อ เชี่ยสุ่ม stun ด้วยว่ะ แต่ว่ามันอันตรายที่ว่ามันจะโดนกินง่ายสิ ใช่ปะน่าจะโดนกินง่าย อ๋อ ยิ่งใกล้ยิ่งโดน ปะ น่าจะยิ่งใกล้ยิ่งโดน แล้วก็ไม่พังง่ายๆด้วยว่ะ แคทมันไม่พังง่ายๆ มันก็อึดอยู่นะ อ่า เอาสควอตไปก่อน สควอตพยานแป๊บนึงนะ กูยังไม่มี plant ดีผมเอาตัวนี้มา เออเชียร์แล้วกูจะวางไอ้นี่เพิ่มทำไมเนี่ย ยิ่งน้อยๆอยู่ พื้นที่ยิ่งน้อยๆอยู่นะฮะ โอเค เราคงต้องทิ้งตัวสควอตให้ตายไปก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเอา watermelon มายัน อุ้ยมาแล้ว ตัวน่าคิดถึงเรามาแล้วนะโจมตีได้ปะอ่ะได้ โอเค ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ แต่ว่ามึงจะบินไปเลยไหมเนี่ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ มึงบินข้ามไปเลยอะชิบหายละ มันไปนู่น อู้ มีให้เสียวๆได้เหมือนกันนะเนี่ย มึงไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาตัวนี้ แต่คำถามที่ผมสงสัยอย่างอย่างมากที่สุดคือตอนนี้ด่านดูไม่มีอะไรนะ ตอนนี้ด่านดูไม่มีอะไร แต่ว่าไอ้สาม flag ที่ผมจะเจอเผชิญนี่คืออะไรกันแน่คือมึงจะมาแบบทั้งก้อนเลยเหรอ แบบโหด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 อะไรเงี้ยเหรอ มึงจะเอายังไงกับกูด่านนี้ ตรงน้ำยังไม่มาเลยนะทางน้ำอะหวั่นๆใจเหมือนกันนะ จะมาทรงไหน เอาละเวฟที่หนึ่งมา เอาละเอาละยังไงสิ จะมายังไง ยังยัง skeptic กับไอ้นี่มากเลย ไอ้ธงสาม flag เนี่ยทำไมมึงติดกันขนาดนี้วะ ติดกันแบบงงๆอ่ะ หรือมึงจะเล่นกันยาวเลยเหรอ แบบลบ flag หนึ่งขึ้นลบ flag หนึ่งเลนแม่งขึ้นใหม่ร้องร้องเชียร์เลยนะ นานกว่าเดิมอีก ฮะ wave สองเลยเหรอ What the wave สองต่อเลย แล้วยังไงสิ ยังไงสิ ยังไงสิ เออมันก็มาเร็วนะ โอเคหมด wave ละขึ้น wave สุดท้ายนะ มันทำแม่งทำแม่งว่ะ โอ้คีพุ่งมา <laughs> อ๋อระยะประชิดด้วยว่ะ อ๋อ ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ข้างหน้าข้างหลัง ข้างๆด้วยนะฮะ โจมตีในหมู่มากด้วย อะ แค่นี้เหรอ กูระแวงไปเองใช่ไหม คือผมระแวงไปเองใช่ไหมว่ามันจะมีอะไรมากกว่านี้ ไปเราไปกันด่านสุดท้ายของ episode นี้มาดูกันว่าจะเป็นไงนะ สิบห้า โอเค มาครบทั้งทัพรอบนี้นะฮะแป๊บหนึ่งนะเช็คก่อนโอเคได้อยู่ มาทั้งทัพเลยรอบนี้ ยังติดใจกระดานเมื่อกี้ทำไมทำไมมันต้องออกทรงอย่างนั้นผมยังไม่แน่ใจเลยนะ ทำไมวะทำไมวะคนทำเกมทำไมวะ ทำให้กูงงแล้วก็จากไปนะ เอาว่าไอ้ตัวซีเรียส watermelon เนี่ย ใช้ได้ใช้ว่าใช้ได้เลยแล้วกัน แล้วด้วย area ที่มันมันโจมตีได้มันก็เหมาะสมอยู่ นี้ มันจะ combo ดีมากถ้ามีทริพิเตอร์อยู่ด้วย <laughs> ยังไงทริพิเตอร์ก็ผมบอกแล้วว่านี่คือตัวหลักที่ทำการฝ่าด่านแม่งทุกด่านจริงๆนะคือเรียกว่าเป็น universal universal plant ที่เอาไปใช้ได้ตลอดไม่ว่าจะอะไรนี่คือไอ้ ไอ้นี่ที่สุดแล้วผมผมใช้ว่าจัด rank ผมก็จัดให้มันอยู่ top tier เลยผมบอกก่อนเดี๋ยวเจอกัน top ตอนจัดอันดับนะ หาเพนพิสดารพิสดารไปลองดูไหมเอาจริงผมอยากสงสัยเรื่องทอนั้นอยู่ทอนั้นมันสามารถกันตัวของบอลลูนซอมบี้ได้ไหมหรือซอมบี้ซอมบี้จะขึ้นไปเลยแล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ย ไม่เอานะไม่เอาอย่างนั้นนะ เอามา เทสทดสอบนะมาทำ damage ได้ไหมข้างๆ อ่าได้ด้วยโอเค อ๋อยิ่งใกล้ยิ่งยิ่งแรงโอเค ก็อย่างที่เห็นได้แล้วคือมันยิ่งใกล้ยิ่งใกล้เท่าไหร่ยิ่งแรงเท่านั้น ดูซิถ้าเกิดเราตั้งกรอบไป จะเป็นยังไง อ๋อถ้าแค่นี้มันจะไม่พอ อืมโอเค ยิ่งไกลยิ่งไม่ไม่แรงยิ่งไกลยิ่งอ่อน กำลังพลังยิ่งอ่อน แต่ถ้ารุมสองตัวขึ้นไปล่ะ แต่แล้วทำไมผมเหมือนได้ยินเสียงไอ้ตัวตัวนี้กรีดปะ ใช่ปะ เออใช่มันเออใช่มันมีเสียงกรีดเบาๆอยู่อะ เดี๋ยวนะ เอสโนเกอร์มาแล้วนะ ไม่น่าจะปัญหาเพราะว่าตัวเมลอนเราน่าจะถึกอยู่ ตอนแรกนึกว่าไม่ถึกมันถึกนะ มันกินได้เรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ โอ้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  เข้าใจแล้วมันซีเรียสมันมันจะกรี๊ดใส่เฮ้ยแล้วแล้วเกี่ยวอะไรกับซีเรียสวะซีเรียสมึงต้องกรี๊ดใส่เหรอไม่น่าใช่ มาแล้ว มาจะได้อ่าได้คำตอบทีครับว่า บอลลูนซอมบี้โดนทอนัสกันได้ไหม เฮ้ยได้วะ ได้ได้โอเคโอเค อย่างน้อยตัวชิ้นนี้จะกันง่ายหน่อย บินไปแล้วบินไปแล้วนั่นไงอ๋อลงมาแล้วละ จะได้เอามาเป็น choice เพิ่มในการป้องกัน defense ป้องกัน defense defense ฝรั่งเศสอะไรสัก defense ป้องกันเด้อ โอเคเคลียร์ไหนมาตรงไหนอีก อ่ะมาเรามาคำถามสองโดนสควอตกดได้ไหม อ้าวไม่ได้ การทดลองไม่สำเร็จเพราะว่าตกลงมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปเร่งเครื่องแล้วเราจะต้องการจบแฟลกนี้เร็วนะ จะได้ตัดงานกันไวหน่อย อย่างชอบอย่างชอบเลย มี damage ขึ้นแล้วเท่าไหร่ อ่าชิบหายเกรฟเกรฟยาดมา อ่าไปแล้ว โอเค มา สิ้นสงสัยสักทีได้ไหม ไปแล้วไปเลยนะฮะ มันข้ามไปเลยนะ ไปแล้วไปเลยไม่ไม่กลับมาเลย โอเคเรียบร้อยครับผม จบไปสามด่านสำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยว พบกันใหม่ใน episode หน้าใกล้จบละใกล้จบในโซน pool ซึ่งก็น่าจะจบจริงๆแล้วล่ะใกล้ละเหลืออีก สองตอนก็น่าจะจบกันเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ pool โหมดปกตินะหรือบ้านของโรเบิร์ตนั่นเองครับเดี๋ยวจะได้ไปลุยต่อใน pool hard แล้วก็จะได้มาเคลียร์ Endless แล้วก็จะได้มาเคลียร์ทุกๆอย่างแบบจริงๆกันสักทีนะครับผมก็ตอนนี้ขออนุญาตจบตอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็พบพบกันใหม่ใน episode หน้านะครับผมไปปิดคลิปครับผม